สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม vindictus นะคะ จากเซิร์ฟเวอร์ NA เด้อโอเค ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ แม่บ้านจะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำเรื่องเกี่ยวกับชุดแฟชั่น ทรงผมแล้วก็ inner ของเกม vindictus นะคะ เนื่องจากว่าก็มีหลายๆท่านหรือว่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะคะ ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ บางคนก็แบบอยากให้แม่บ้านทำคลิปเนาะซึ่งแม่บ้านเองก็จะทำหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีอ่ะโอเคขออนุญาตเข้าเรื่องนะคะ ก็คือวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องชุดแฟชั่นนะคะ เอา patch ณปัจจุบันนะคะ แม่บ้านจะไม่พูดถึงในอดีตหรืออะไรทั้งสิ้นเนาะจะเอาเป็นในปัจจุบันเลยในสำหรับปีแบบ 2566 นี้นะคะ เพื่อไม่ให้ทุกคนงงนะคะ ก็คือ vindictus นะคะเซิร์ฟเวอร์ NA ตอนนี้ชุดแฟชั่นนะคะ จะได้รับจากกล่องกาชาทั้งหมดนะคะ ซึ่งกล่องกาชานะคะ มันก็จะเอามาขายให้เราเรื่อยๆเนาะ โดยที่จะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่นำมาขายให้ประมาณ 1 เดือนนะคะ หรือบางทีก็เป็น 5 อาทิตย์นั่นเองเนาะ ซึ่ง ชุดแฟร์นะคะ ถามว่าถ้าจะไม่เปิดกล่องได้ไหม จะหาทางอื่นได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งเป็น แบบนี้ก่อนละกันนะ คือชุดแฟชั่นนะคะนะตอนนี้คือจะได้รับจากการซื้อกล่องสุ่มเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็คือกล่องกาชารอบหนึ่งนะคะ ก็คือสมมุติว่าค่าเฉลี่ยเงินตอนนั้นเราอยู่ที่1ดอลลาร์34 บาท ก็จะตีเป็นได้ทั้งหมด 58 นะคะ ก็คือเราจะต้องเติมทั้งหมด 95,000 NX นะคะ ก็ตีไปประมาณ เราจะต้องตี 100 ดอลลาร์นะคะ เพราะว่าประมาณ100 ดอลลาร์ก็เท่ากับ 100,000 NX นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้เทียบเท่ากับว่า 58 กล่องเทียบเท่ากับจำนวนเงินประมาณ 3,400 บาทนะคะ โดยประมาณนะ คือมันต้องดูว่าณตอนนั้นนะค่าเงินของไทยเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่า สมมุติว่ามันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทแล้วกันเนาะ เพราะบางทีถ้าเกิดค่าเงินเรามันใช่ไหมคะ เพราะว่า 1 บาทเท่ากับ 30 ดอลลาร์โดยประมาณ แต่ณวันนี้ที่แม่บ้านอัดคลิปอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ประมาณ 34 บาทนะคะ ก็อันนี้ก็ตีไปเลยแล้วกันว่าประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะคะ ต่อ 58 กล่อง ซึ่งถ้าคุณจะเอาการันตีนะคะ ซึ่งอันนี้มีระบบการันตีให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวขอเปิดให้ดูนิดนึง ซึ่งแม่บ้านก็เติมไปรอบนึงซึ่งเกลือมากแบบช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้นะคะ คือสามารถเอาตั๋วมาแลกได้นะคะ ซึ่งถ้าจะเอาถึงขั้นการันตี 450 คูปอง ก็คือจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนประมาณ 12,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มั่นใจในดวงก็อย่าเติมดีกว่านะคะ แต่ถามว่าระหว่างทางของข้างในมันจะคุ้มไหมจริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะขาดทุนด้วยเนาะ แต่จริงๆของจุกจิกอย่างเช่น VVIP นู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็โอเคในมูลค่าของมันนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ชุดแฟร์เลยอะไรเลย อาจจะเป็นอะไรแบบสัตว์เลี้ยงเลย หรือว่าปีกเปิกอะไรเลยเนี่ย มันก็อาจจะเหมือนกับ คุณก็อาจจะแบบเกลือเกลือหน่อยนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มค่ากับที่ต้องเสียทั้งหมด 3,000 กว่าบาทหรือ 4,000 ตรงนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่จะตัดสินใจเนาะ ทีนี้คนที่เขาเปิดกล่องแล้วเขาได้ชุดแฟร์มานะคะ ชุดแฟร์เนี่ยในตอนนี้มันจะมีทั้งหมดสีขอบนะคะ เขาจะเรียกกันเป็นขอบแบบนี้เห็น ไม่รู้จะมองเห็นมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้อย่างชุดที่แม่บ้านใส่เนี่ย ชุด Special Fierce Business อันนี้นะคะ เป็นขอบส้ม ซึ่งขอบส้มกับชมพูมันจะต่างกันแค่ตรงที่ว่าขอบส้มเนี่ย จำนวน point ที่เราได้ใน wardrobe เนี่ยมันจะน้อยกว่านะคะ ทางนี้แต่ทางจริงอะสมัยก่อนอะมันจะราคาไม่เท่ากัน แต่ถ้าเอาเป็นตลาดในปัจจุบันนะ ตอนนี้ที่แม่บ้านเล่นอยู่วันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2566 เนี่ย ตลาดค่อนข้างผันผวนนะคะ ไม่ว่าชุดจะเป็นขอบชมพูหรือว่าขอบส้มเนี่ย ราคาแทบจะเท่ากันเลยเนาะ ซึ่งทางนี้ทางนั้นนะ ตอนที่คุณมาเล่นคุณต้องมาเทียบราคาอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนชุดขอบชมพูนะคะ ก็คือแค่ว่าจะได้แต้มใน wardrobe เยอะกว่าเท่านั้นเอง อันนี้คือความแตกต่างนะคะ อย่างอื่น status อะไรคือมันเท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนพวกนี้มันเป็นชุดแจกฟรีนะคะ ไม่เกี่ยวอะไรบางอย่างแม่บ้านก็เอามาจากตัวเก่าๆด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เรื่องชุดแฟร์โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าได้จากไหนบ้าง แล้วก็เดี๋ยวขอพูดตรงนี้ก่อนนะคะว่า เราจะมีคนเอามาขายให้สำหรับใครที่ไม่คิดจะเติมเงินเลยนะคะ ก็ต้องสะสมเงิน M มาเนาะ อันนี้ว่า NA ที่บ้านเล่นอยู่นะคะ ตอนนี้ราคาชุดแฟร์ของขอบชมพูเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 600M ถึง 800 บางทีก็พุ่งไปถึง 1,000 เลยนะคะ ส่วนขอบส้มเนี่ย อย่างที่บอกมันแล้วแต่เนาะ คืออย่างตอนนี้มันก็ประมาณ 600-700 เหมือนกัน เพราะว่าบางชุดก็มีแบบเหมือนมี all curve นะคะ หรือว่าไม่มี all curve เดี๋ยวจะพาไปดูในมออีกทีนึงนะคะ ว่าแบบ all curve และไม่ all curve มันแตกต่างกันอย่างไร ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครคิดจะซื้อชุดแฟร์ก็ เก็บเงินสะสมรอได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดกล่องออกไปแล้ว ไม่สามารถตอบได้นะคะว่าจะกลับมาวนขายให้เมื่อไหร่ ซึ่งทางนี้พอเวลาเราสมมติว่ากล่องมันออกไปชุดเหมือนชุดออกไปแล้วนะคะ จากกล่องก็คือเหมือนวนกล่องใหม่มา มันจะทำให้ราคาสูงขึ้นนะคะ อย่างสมมุติตอนที่อยู่ในกล่องเขาอาจจะขายกันอยู่ประมาณ 700-800M นะคะ แต่พอกล่องออกไปชุดอาจจะราคาขึ้นเป็น 1,000M ก็ได้ เพราะว่ากล่องออกไปแล้ว แล้วก็ไม่สามารถตอบได้ว่าจะกลับมาวนขายให้เมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดที่จะซื้อจริงๆเนี่ยแนะนำให้รอกล่องมาถ้ารอได้ แต่ถ้าคุณไม่ไหวแล้วคุณก็ อาจจะยอมเพิ่มเงินหน่อยนึงหรือไงก็อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณากันไปแล้วกันนะคะ ทีนี้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ให้มากดตรงอวตารนี้นะเดี๋ยวพาไปดูก็คือ คุณสามารถที่จะซื้อชุดแฟชั่นส่วนหนึ่งได้นะคะ จากตรงนี้โดยจะเสียเงินโดยประมาณ 700 ถึง 800 บาทอ่ะทีนี้จะมาบอกว่าเอาชุดแฟร์ต่อนะคะ ก็คือกดตรงนี้นะคะ current sale ตรงนี้ก็คือชุดแฟร์ที่สามารถซื้อได้โดยเสียเงินเป็นจำนวนประมาณตีไว้ 800 บาทแล้วกันนะคะ ก็คือสมมติว่าไปเจอประมาณ 800นะแพงสุด แล้วแต่ค่าเงินนะตอนนั้นนะคะ ก็คือต้องเติมประมาณ 20,000 NX นะคะ แต่ว่ารู้สึกมันจะไม่มี มันจะมีให้เติม 25,000 เนาะ ก็ประมาณ 25 ดอลลาร์ก็ประมาณนั้นนะคะ โอเค ซึ่งอันนี้เป็นชุดแฟร์ที่คุณสามารถซื้อได้เลย แต่ข้อเสียคือชุดแฟร์มี 3 หน้าใช่ไหมคะ มันอยู่ยังไง มันอยู่อย่างนั้น ไม่มีการเอาชุดใหม่ๆเข้ามาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ถูกใจชุดตรงนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เปลี่ยน เข้าใจไหม แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยอยากจะมีแฟร์ใส่สักชุดนึงแก้ขัดไปก่อน แล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเปย์ตรงนี้ก็อาจจะยอมอุดหนุนหน่อยสักนิดนึงเสีย 800M เอ้ยเสีย 800 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะแต่ว่าชุดนี้มันถ้าบอกตรงก็คือมันพอใส่ได้แต่ว่าค่าต้องบอกว่าค่า wardrobe point นะคะ มันจะไม่เท่ากับชุดที่อยู่ในกล่องกาชา แต่ทีนี้แม่บ้านขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันนะคะว่าค่า wardrobe point เนี่ยมันคือตรงส่วนนี้ แต่ว่าแม่บ้านอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกในคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เยอะและพอสมควร แต่ wardrobe point เนี่ยคือคิดทุกตัวละครเลย ซึ่งตอนนี้แม่บ้านมีอยู่ 1,093 นะคะ มันเป็นเหมือนลูกเล่นเสริมเนาะที่ก็คือมียิ่งเยอะก็คือสามารถที่จะแบบเอาไปใช้ add นู่น add นี่ได้นะคะ ซึ่งอันนี้ขออนุญาตยังไม่เจาะลึกในคลิปนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงทรงผมกับ inner กันอีก ซึ่ง มันเหมือนเป็นแต้มที่ว่าอย่างน้อยอะคุณเสียเงินซื้อแฟร์แล้วอะอย่างน้อยคุณก็ควรจะมีอะไรให้แบบไปเล่นเพิ่มหน่อย ซึ่งมันอาจจะทำให้เราแบบได้มีการได้รับโคน outfit เพิ่มโคนหางหรือว่ามีการได้กับเล่นเกี่ยวกับลูกเล่นของสีนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเหมือนกับ option เสริมเข้ามาที่แบบเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะซีเรียสหรือไม่ซีเรียสนะคะ แต่ส่วนตัวแม่บ้านไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ คือแม่บ้านก็แบบถ้าเอาถามแม่บ้านนะแม่บ้านคือแบบชอบชุดไหนแม่บ้านก็ซื้อชุดนั้นแค่นั้นแหละจบค่ะ ชอบก็ซื้อนะคะ แม่บ้านไม่ได้แคร์ว่ามันจะเป็นขอบส้มขอบชมพูอะไร คือฉันชอบชุดเนี่ยฉันจะเอาแค่นั้นจบนะคะ ใส่แล้วชุด คือคุณชอบชุดไหนใส่แล้ว happy แค่นั้นดีกว่านะคะ อันนี้แต่ก็แล้วแต่นะ โอเค กลับมาตรงนี้ของเราต่อไปนะคะเมื่อกี้พูดโอเคเรื่องชุดแฟชั่นไปทั้งหมดแล้วนะว่าหาได้จากไหนบ้างแล้วก็ เอ้ยขอโทษมาผิดที่ <laughs> แล้วก็ชุดแฟร์อ่ะจริงๆอ่ะมีนานๆทีมีแจกนะคะแต่ว่าก็ยอมรับว่า พูดกันตรงๆนะว่ายอมรับว่าแฟชั่นที่เขาแจกค่อนข้างจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะในบางชุดแต่บางชุดก็โอเคเลยแต่บางชุดก็แบบ มันแบบเหมือนชุดตลกอะแต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วชุดที่เขานำมาแจกไม่ค่อยสวยเนาะก็อันนี้ก็ต้องเข้าใจการตลาดเขานิดนึงนะคะโอเคแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรใส่แหละสำหรับคนที่อยากจะซื้อสำหรับคนที่อยากจะมีแฟร์ใส่เนาะทรงผมกับ inner นะคะต้องบอกว่าทรงผมเนี่ยมีให้ ซื้อในตลาดนะคะเป็นแบบถาวรเลยคือซื้อ 2-3M ประมาณ 2 หรือ 3M เนี่ยแหละแล้วแต่ตลาดนะตอนนั้นนะคะซื้อใบในตลาดได้เลยนะคะเอาเงินในเกมซื้อแล้วก็มาเลือกทรงผมได้นะคะหรือรอกิจกรรมแจกนะคะอันนี้ก็แล้วแต่อีกทีนึงส่วน inner เนี่ยบอกก่อนว่า inner ไม่มีเราบอกไม่มีขายในตลาดซื้อขายนะคะเพราะมันเปิดจากกล่องไม่ได้นะ ฉะนั้นคือ inner เนี่ยก็คือจะต้องรอกิจกรรมเท่านั้นหรือถ้ารอไม่ไหวก็ต้องมาเปย์เงินเองเลยนะคะก็จะประมาณ 9,900 NX เนาะ ส่วนอย่างอันนี้ของแม่บ้านที่เห็นมีหลายทรงนี่กิจกรรมล้วนๆเลยค่ะแม่บ้านรอกิจกรรมแล้วก็ inner ก็เช่นกันนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่รีบก็ ไปซื้อ inner แบบราคา มันจะมีใบขายอยู่แต่ไม่ถาวรแต่ว่าเป็นแบบ30วันนะคะประมาณ 1M ก็ได้มาใส่ไปก่อนก็ได้ก็เหมือนเสียเดือนละ M ละ M ไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอมีกิจกรรมแจกก็ค่อยมาเลือกเอาอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องทรงผม inner ที่แบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือนั่นแหละ มีรอแจกกับซื้อในตลาดเอามี2ทางเลือกนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้ เวลากล่องมานะคะอันนี้ขอพูดติดไว้นิดนึงคือเวลากล่องมามันจะมีให้เราสามารถที่จะลองชุดแฟร์ได้นะคะซึ่งชุดแฟร์นะตอนนี้คือมีแบบ all curve และไม่ all curve นะคะเผื่อคนที่ไม่รู้บางชุดก็มีแต่แบบ all curve อย่างเดียวก็คือจะแบบบึ้มๆอะเนาะพูดกันแล้วก็คือนมใหญ่ตะก้นใหญ่นั่นเองนะทีนี้ส่วนตัวแม่บ้านไม่ชอบแบบ all curve นะคะแต่บางชุดก็โอเคไม่ได้แย่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ base พื้นฐานของตัวละครของคุณนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครคุณปรับอะไรยังไงเท่าไหร่เพราะว่ามัน จะยึดตัวตามตัวละครด้วยเป็นหลักนะอย่างเห็นแม่บ้านเป็นอย่างนี้แต่ถ้าบางทีไปเอาตัวอื่นมาลองใส่อาจจะไม่เท่ากันนะคะบางทีอาจจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันอาจจะแบบ all curve เหมือนกันแต่เหมือนแบบคนอื่นอาจจะแบบบึ้มกว่าแม่บ้านก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็ต้องไปลองกันดู แล้วเวลาจะซื้อในตลาดก็ให้ตรวจสอบดีๆนะคะว่าที่จะซื้อเป็น all curve หรือไม่ all curve อย่างถ้าแม่บ้านเนี่ยก็คือจะเลือกแบบไม่ all curve เพราะฉะนั้นก็จะต้องแบบตามหากันนิดนึงเพราะคนส่วนใหญ่จะชอบกดกล่องแบบ all curve มาให้นะคะทีนี้อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับกล่องหน้าตู้เนาะก็คือชุดหน้าตู้ตอนนี้มันจะให้เราลองนะคะซึ่งแบบ all curve บอกก่อนว่าถ้าคุณใส่แบบ all curve นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแล้ว คือ all curve เนี่ยข้อดีก็คืออย่างแหละใครเบื่อใครชอบบึ้มๆนะแต่ถ้าคุณใส่แยกกันปุ๊บ อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณแบบแยกอะจับมันแยกอะมันจะกลายเป็นแบบไม่ all curve ทันทีเนาะก็คือเอาไปผสมกับชุดอื่นนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านผสมให้ดูเนาะแบบประมาณนี้ แล้วมันก็จะโชว์ inner ด้วยนี่เราก็ต้องเหมือนเลือก inner เอาเองอะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นประมาณคร่าวๆแบบนี้นะคะ โอเค ส่วนเรื่องปีกปีกกับหางอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้องรอกล่องสุ่มเท่านั้น แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็เช่นเดียวกันก็มาจากในกล่องสุ่มเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนคอ makeup นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตกลับชุดตัวเองก่อน อ่ะ makeup นะคะ makeup สามารถซื้อในตลาดได้นะคะ มีใบขายอยู่ หรือถ้าใครรอไม่ไหวจริงๆก็เหมือนเดิมค่ะเปเลย ราคาเท่าไหร่เนี่ย <laughs> จำบ่ได้ แล้วก็อันนี้ขออนุญาตสอนไปเลยนะคะ เผื่อใครไม่รู้ระบบใหม่ตรงนี้นะคะ ก็คือ สมมุติว่าแม่บ้านเลือก ทรงผมนะคะ สมมติว่าแม่บ้านจะเอาผมทรงนี้นะคะ ทุกคนทรงนี้อ่ะสีนี้เลยนะโอเค ก็มันจะเราคลิกเลือกมาเสร็จปุ๊บให้เรากด double click นะคะ แล้วก็เลือก yes นะคะ มันจะอยู่ในตะกร้าแบบนี้นะ แล้วกด purchase นะคะ ตรงนี้เราก็เลือกว่า เอ้ย ถ้ามีคูปองอะไรเนี่ย ก็เลือกไปอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแม่บ้านมีคูปองอยู่เห็นปะก็คือเลือกไปเลย แต่ถ้าเราไม่มีคูปองมันก็จะไม่ขึ้น แล้วก็เลือก permanent มันก็จะถามว่า เอ้ยเนี่ย 4,300 N เองนะ คุณจะซื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะคะก็คือการซื้อทรงผม inner บาบาบาเผื่อใครจะซื้อนะคะ หรือว่าใครจะใช้ตั๋วก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนที่บอกก็คือเนี่ยมันจะมีให้เลือกตรงนี้นะคะ ว่าเอาจะคุณจะใช้ตั๋วอันไหนอันแบบ 7 วัน 30 วันหรือ permanent แต่ตอนนี้แม่บ้านไม่มี permanent แล้วนะ มันก็เลยไม่ขึ้น ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับเรื่องชุดแฟชั่นทรงผม inner ทั้งหมดในเกมนะคะ ว่าหาจากไหนอะไรยังไงได้บ้าง โอเคค่ะ ก็ถ้าใครยังมีคำถามอะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะคะส่วนสำหรับวันนี้แม่บ้านก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจระบบของเรื่องชุดแฟทรงผม inner ของ Vindictus กันมากขึ้นเนาะ โดยที่ระบบเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ทุกเซิร์ฟเวอร์นะคะ บอกไว้ก่อน ก็อาจจะมีความแตกต่างกับเกาหลีบางอย่างนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าโดยรวมๆแล้วก็แทบจะเหมือนกันเกือบ 100% แล้วนะคะ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย